โอเคครับผมผมก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยดูจากหน้านี่แม่งไม่สู้ดีเลยครับ โอ้โห เหนื่อยมาก ผมมาได้ประมาณบ่ายสองครับผมตอนนี้ก็ใช้เวลา
จริง โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะมาลองทดสอบ GoPro นะครับผม GoPro สิบเอ็ด นะครับ เออ อันนี้ก็กำลังจะไป ฟิตเนสนะครับผม คุณภาพกล้องก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ <laughs> ไม่ได้ทำนานนะผม feeling นะผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะเอียงหรือว่ามันจะ ยังไงหรือเปล่านะผมเดี๋ยวผมไปปรับดูนะครับ อันนี้ผมก็จะไปฟิตเนสนะ ไปทุกบ่ายโมงนะครับ ไปอยู่ฟิตฟิตนะฟิตฟิตบุรีรัมย์นะผม เครื่องเล่นนะฮะเยอะนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะผมเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะรีวิวอีกที อยู่ห่างจากตัวบ้านผมประมาณ สองกิโลนะผมสองกิโลกว่านะถือว่าไม่ไกลนะครับถ้าใครกำลังหาฟิตเนสในบุรีรัมย์เครื่องเยอะๆไม่ต้องรอไม่ต้องต่อแถวครับแนะนำเลยครับผม แล้วช่วงนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับร้อนมาก สามสิบจะสี่สิบองศาแล้ว โอ้โหร้อนแสบดูมือครับดูมือผมคนละสีเลยนะ แบบว่าเป็น กาแฟเลยนะผมแยกชั้นกันเลยครับ ร้อนไม่ว่าผมรถเยอะรถติดนี่ แย่ครับผม ต้องระวังครับผมช่วงนี้อากาศมันร้อนนะใจร้อน คนก็ร้อนนะครับผม จะตีกันตายเอา ทำอะไรต้องใจเย็นนิดนึงครับ โอ้ ไม่สนับสนุนให้ใช้ความเร็วนะผมเราขับพอประมาณพอนะผมอย่าไป เร็วมากครับผมในชุมชนนะอันนี้ผม อาจจะมีช่วงเร็วบ้างนะครับผมผมก็ขอโทษด้วยในตรงนี้นะครับ อาจจะลื ตัวไป แต่ก็ไม่แนะนำไม่สนับสนุนในใช้ความเร็วนะในการขับรถนะครับ ช่วงนี้ครับอุบัติเหตุเกิดบ่อยมากนะครับผม โอ้ เกิดทุกวันนะครับผมอุบัติเหตุนะครับ ต้องคอยระวังครับผมคือเราระวังนะผมแต่เราต้องไปคอยดูคนอื่นด้วยนะครับเขาอาจจะไม่ได้ระวัง โอเค ตอนเย็นนะครับตอนเย็นตอนกลางคืนยังร้อนอยู่เลยนะครับ โอ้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  เดี๋ยวผมใกล้ถึงแล้วฟิตเนสนะครับผม เนี่ยผมฟิตเนสแล้วผมจะอยู่ทาง ขวามือนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับบันไดสะพานข้ามไปเทพนครนะครับผมสำหรับใครที่อยู่บุรีรัมย์นะครับผมผมมาได้นะครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นวันน่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเขาสนับสนุนให้เป็นวันกันนะครับผม อ่า เอ้ยสนับสนุนให้เป็นเดือนจะงงอะไรนะ โอเคครับผมเครื่องเล่นเขาเยอะมากเลยนะครับ เป็นร้อยเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุดแล้วก็ทิ้ง ลิงก์ Google Map ที่อยู่ตรงนี้ให้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปออกกำลังกายก่อนนะครับผม
โอเคครับผมผมก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยดูจากหน้านี่แม่งไม่สู้ดีเลยครับ โอ้โห เหนื่อยมากครับ ผมมาได้ประมาณบ่ายสองครับผมตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครับผมหรือชั่วโมงกว่านะครับ ออกกำลังกายนะครับ <laughs> โอ้โหแม่งโคตรเหนื่อย โอ้ เนี่ยครับออกกำลังกายนะผมต้อง กินได้ต้องออกได้นะครับ ไม่งั้นแม่งแย่ครับผมอ้วนอ้วนตายเลย ผมก็กำลังจะกลับบ้านนะครับผม เหนื่อย เนี่ยผมเครื่องเล่นก็เยอะเลยนะครับ เต็มนะผม ไปแล้วพี่สวัสดีครับ ครับ ร้อนมาก ร้อนมาก โอเคครับผมอาจจะสว่างหน่อยนะผมไม่ได้ใส่เลนส์ฟิลเตอร์นะเดี๋ยวไปเจอกันตอนขับรถครับผม โอเคครับผม โอ้โหแม่งโคตรเหนื่อย โอ้ โอเค อันนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะ โอ้โหแม่งเหนื่อยจัดเลยอะ คือ หนึ่งอาทิตย์นะผมผมออกหกวันนะ โอ้โห ถามว่าขี้เกียจไหมอะขี้เกียจนะแต่ ตัวเองกินไปเยอะผมต้องออกมาไม่งั้นอืด นะครับเรา ปล่อยอะไรได้ครับผมแต่อย่าปล่อยตัวเองครับ ติดไฟแดง เยี่ยมเลย โอ้ เหนื่อยมาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยครับ คน เงียบนะปกตินี่ตรงนี้นี่จะแบบรถแบบแน่นมากครับ เด็กนักเรียนนะเลิกเรียนกัน นะ วันนี้ปิดเทอมนะผมยังเงียบเลยครับเด็กกลับบ้านกันหมดแล้วนะ แต่ เออส่วนตัวผมนี่ขับแก๊ปนะครับตอนกลางวันนี่แม่งค่อนข้างร้อนนะร้อนมากนะแล้วบางทีเราต้องขึ้นไปส่งตึกอย่างนี้ครับผม เหนื่อยครับร้อน ตึกไม่ได้ว่าชั้นสองนะครับผมส่งเป็นชั้นสี่ชั้นหกนะครับขึ้นไปนะครับ เราร้อนนะครับไหนจะไปเจอลูกค้าที่แบบว่าแปลกๆหน่อยนะครับ เจอดีก็ดีไปครับผมแต่ถ้าเจอแบบว่าแปลกๆหน่อยก็เหนื่อยครับ เรา ไม่สามารถรู้ใจลูกค้าได้หมดนะหลายคนนะ แล้วใส่เสื้อกล้ามด้วยนะครับผม นี่ครับโอ้โหแทบไหม้อะ คือออกกำลังกายมาเสร็จคือตอนมาผมผมใส่เสื้อกันหนาวเสื้อกันแดดได้นะแต่ตอนออกนะผมไม่ค่อยอยากใส่นะผมเพราะหนึ่งคือตัวเปียกนะครับ มันใส่แล้วมันรู้สึกยังไงยังไงไม่รู้นะเออ
แปลกอ่ะมันเหนียวๆตัวใครเป็นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนลมนะครับผม เออเหมือนมาพาทัวร์เลย เออ สังเกตได้รูปประแจนะผม ขึ้นเออคือมันแจ้งเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ครับแต่ผมเปลี่ยน ข้างนอกเอานะผมผมไม่ได้เปลี่ยนศูนย์นะครับผมเพราะผมใช้น้ำมันเครื่องเออเป็นตัว ดักแฮมนะครับผม หรือเป็ดเหลืองนะที่เขาชอบเรียกกันว่าเป็ดเหลืองนะครับ ผมว่าส่วนตัวมันก็โอเคเลยนะครับผม นะ เขาแล้วเขาใช้กันเยอะแล้วมันจะถูกกว่าโมตุนด้วยนะครับ ถูกกว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ยผมมีเป็ดอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็ดแถมกับน้ำมันเครื่องนะอันนี้เป็ดซื้อมาติด <laughs> ตัวละสิบบาท จะได้ไม่เหงานะครับผม โอ้โหรถเยอะมากเลยนะครับ อันนี้มันเป็นคลิปแรกอาจจะมีแบบว่าเขินๆพูดติดๆขัดๆอะไรบ้างครับ หรือตัดต่อไม่ smooth หรือยังไงครับผมต้องขอโทษในตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะ มันอาจจะผมไม่ได้ตัดต่อมาเป็นปีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวพวก ของแต่งนะครับผม แล้วก็ข้อดีข้อเสียของรถนะครับผมใช้มา เจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ แต่ส่วนตัวนะผมว่าถ้าใครชอบแบบสไตล์นั่งสบายทัวริงนะผมเดินทางไกลนะผมสะดวก ช่วงล่างโอเคนะผมถ้าเทียบกับคลาสเดียวกันนะผมแบบว่าเป็นคอซ่าอย่างนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้โอเคสุดแล้วครับผมเพราะช่วงหน้าให้มาเป็น upside down นะครับข้างหลังโช้คหลัง sub tank นะครับผมของโชว่านะครับหน้าหลังโชว่าเลย แล้วมันจะมีตัวโฉมใหม่มาด้วยนะครับ โฉมใหม่ของตัวนี้ดีมากเลยนะครับ จอเป็นจอ เอส วี นะครับ สวย ออกก่อน โอ้ยังรู้สึกเสียดายอยากได้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรผมเราออกมาแล้วครับผมรถ มันสเปคเดียวกันหมดเลยนะแต่ก่อนออกมาผมได้ยินข่าวลือว่าเขาจะอัพสเปคหรืออะไรนะครับแต่ผมไปดูเทียบสเปคนะผมสเปคเท่าเดิมทุกอย่างผมก็งงแต่มันอาจจะมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะผมอาจจะเป็นจอนะผมแล้วก็ sub tank หลังเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ จอ ผมพูดไปหรือยัง เออ นอกแล้วก็ ตรงช่วงด้านข้างรถนะผม มันจะเป็นเพิ่มแบบว่า ช่องลมมาอีกนะครับผมอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะผมอาจผมยังไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่โดดเด่นของโฉมปียี่สิบห้าเลยเนี่ยนะผมผมให้เป็นด้านของจอนะครับผม เพราะจอนี้มันเป็นจอแบบว่าจอ สีฟ้านะส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ล้ำนะครับผมแต่ มันก็ยังยังไงมันก็สู้จอ ที เอฟ ที ไม่ได้นะผมที่เป็นสีแบบ สุดยอดนะ แล้วก็ จอแบบว่ารถ ค่อนข้างเป็นรถแบบ ไว้เลยนะครับ โอเคครับผมยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ลงอีกทีนึงนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับผมผมส่วนมากผมจะไปลงใน Facebook นะ YouTube มันผมว่ามันน่าจะเข้าถึงยากมากนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย